สวัสดีครับผมโค้ชเอนะครับธนาทิพย์สศิธนานนท์นะครับ ก็สอน summer camp เนี่ยนะครับ ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่ประมาณครั้งที่สามนะครับ หลังจากโควิดไปแล้วนะครับ ก็ ครั้งนี้น่าจะขึ้นครั้งที่สี่นะครับ เพราะว่าเราปิดไปสองปีนะครับ ก็มีโอกาสนะครับ แวะเวียนมานะครับกับธนานนท์นะครับ ผมรับรองว่าจะดูแลน้องๆเป็นอย่างดีนะครับ แล้วยังไงพบกันนะครับกับธนานนท์ Summer Camp จะพบกันนะครับ
สวัสดีค่ะครูแพรวค่ะ ครูสอนคลาส Little Chef มาร่วมค้นหาความเป็นเชฟในตัวเด็กๆกันนะคะ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามได้ที่ธนานนท์ค่ะ แล้วเรามาเจอกันนะคะ ธนานนท์ Summer Camp เจอกันค่ะ
สวัสดีครับผมครูกู๊ดนะครับผมจาก Tananon Fitness นะครับผมวันนี้ก็จะมาเชิญเชิญเอ่อชวนเชิญนะครับผมน้องๆนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับมาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ในช่วงที่ปิดเทอมนะครับทางเรานะครับธนานนท์คลับก็จะจัดกิจกรรมเป็น Summer Camp นะครับวันที่ สิบแปด มีนาคมนะครับถึง ห้า เมษายนนะครับผม รวมเวลาแล้วก็ประมาณ สิบห้า วันนะครับของครูกู๊ดนะครับก็จะสอนในส่วนของโยคะนะครับผมก็ ฝึกสมาธินะครับแล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะครับผมก็ยังไงนะครับถ้าสนใจนะครับสามารถติดต่อมาทางเราได้เลยนะครับผม อ่าแล้วเจอกันนะครับ
สวัสดีค่ะ คุณนัทค่ะ สอน cover dance นะคะ เจอกันวันที่ สิบแปด มีนาคมนี้ถึงวันที่ ห้า เมษาแล้วพบกันนะจ๊ะเด็กๆ
สวัสดีครับ คุณนุกกี้ครับ เดี๋ยวเราเจอกับ Boxing Kid นะครับ เราเจอกัน ที่ Summer Camp สองพันยี่สิบสี่ นะครับ
โอเคครับ สวัสดีครับครับ ผมครูต๊อบนะครับ เป็นครูสอนวิชา Cover Dance นะครับ ให้กับเด็กๆ Summer Camp ในปีนี้ เจอกันที่ธนานนท์คลับนะครับ เจอกันครับเด็กๆครับ
สวัสดีครับ ผมนิกนะครับ เป็นครูสอนแบดอยู่ที่ธนานนท์นะครับ พร้อมที่จะ ถ่ายทอด วิชานะครับ สำหรับแบดมินตันนะครับ ให้กับน้องๆที่มาเรียน ซัมเมอร์นะครับ